สวัสดีค่ะเด็กๆ ค่ะวันนี้มาพบกับครูมีนอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวครูมีนจะพาหนูมาทำนะคะ หนังสือสาระการเรียนรู้บุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กนะคะ หน้า 24 นะคะ หนูเปิดมาเลยนะคะลูก เปิดมาหน้านี้เลย หน้าที่ 24 นะคะ ในรูปนี้นะคะ หนูจะเห็นนะคะ อาจจะมีในหลวงรัชกาลที่ 5 นะคะ ทรงม้าอยู่นะคะ ทรงม้าก็แปลว่าขี่ม้าอยู่นั่นเองนะคะ เด็กๆยังไม่รู้จักใช่ไหมลูกว่ารัชกาลที่ 5 พระองค์คือใครนะคะ พระองค์ก็คือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะลูก ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเด็กๆยังไม่เกิด คุณพ่อคุณแม่ของหนูก็ยังไม่เกิดนะคะลูก ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยในหลวงรัชกาลที่ 5 นะคะ ได้ทรงประกาศเลิกทาสนะคะ แล้วก็ทำให้คนไทยเราเนี่ยเป็นไทยมาถึงทุกวันนี้ เลิกทาสคืออะไร สมัยก่อนนะคะ ตามบ้านเรือนของเจ้านายหรือว่าคนที่มียศมีตำแหน่งสูงๆนะคะ เขาก็จะมีทาสไว้คอยรับใช้นะคะ ถ้าทาสคนนั้นทำไม่ดีหรือทำอะไรไม่ถูกใจก็จะโดนตีโดนด่าอะไรแบบนี้นะลูก นะคะ และในหลวงรัชกาลที่ 5 เนี่ยทรงได้ประกาศเลิกทาสก็คือ ในประเทศไทยก็จะไม่มีทาสเลยทุกคนก็จะได้เป็นอิสระนะคะ ทีนี้นะคะลูก ในสมัยของรัชกาลที่ 5 นะคะ พระองค์ทรง ทำให้บ้านเมืองของประเทศไทยเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนะคะลูก ก็เมื่อก่อนเนี่ยยังไม่มีการใช้โทรเลขโทรศัพท์ หรือว่าไปรษณีย์หรือว่าไฟฟ้าก็ยังไม่มีเลยนะคะ ซึ่งพระองค์เนี่ยก็ได้ทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีไฟฟ้าใช้นะคะ มีโทรเลขนะคะ แล้วก็มีไปรษณีย์นะคะ ไปรษณีย์ที่สมัยนี้เห็นไหมลูกที่รับส่งของเห็นไหมคะนั่นแหละลูก ก็เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 นะคะลูก และเสร็จแล้วเนี่ยหนูมาดูว่าข้างล่างนะคะ เขาจะมีให้หนูเขียนตามรอยปะนะคะคำว่าวันปิยมหาราช 23 ตอุตุลออาลาคอมอคม ตุลาคมนะคะ วันปิยมหาราชเนี่ย ก็คือวันเสียชีวิตนะคะ แต่ถ้าคำศัพท์ที่เราใช้ เรียกพระมหากษัตริย์นั่นก็คือวันสวรรคตนะคะ ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่ 5 นั่นเองนะคะลูก ซึ่งคนไทยเนี่ย ทุกคนเลยนะคะ มีความจงรักภักดีต่อพระองค์เป็นอย่างมากนะคะลูก จึงได้ให้วันที่ 23 ตุลาคมเนี่ยเป็นวันปิยมหาราชให้เรารำลึกถึงทุกๆปีนะคะลูก ทีนี้ คุณครูก็แค่ให้เด็กๆคัดตามรอยปะนะคะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วก็ให้หนูระบายสีให้สวยงามเลย เดี๋ยวหนูมาดูของคุณมีนนะคะ ว่าสวยหรือเปล่า นี่ของคุณมีนสวยไหมคะ สวยมากเลย ข้างบนท้องฟ้าหนูไม่ต้องระบายก็ได้นะลูก เพราะว่ามันพื้นหลังมันค่อนข้างที่จะเยอะเนาะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆ สำหรับวันนี้ครูมีนก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ